ผมบ่เคยบอกนั่นเองบ่อาจารย์
เออ
ตะกี้
เออ
เอ่อตั้งแต่สมัยคือครูบาอาจารย์เนี่ยพยายามอยู่นำกันยี่สิบกว่าปี อ่าครูบาอาจารย์ไปได้บ่เฮ้ย
อืม
ผมไปบ่ได้ครับ อยู่ยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปี
เออ เออ
บ่เคยเอ่ยปากว่าไปได้จักเทื่อ
เออ
ซ้ำกันกับพระพุทธเจ้าปัญจวัคคีย์ไปเฝ้า อ่ะว่าเฮาบ่ได้ตรัสรู้จนปัญจวัคคีย์หนี แต่ว่าเมื่อนึงพระพุทธเจ้าว่าเราตรัสรู้แล้วจะว่าปัญจวัคคีย์กราบ แต่เพราะว่าเมื่อนึงเขากลับบอกกับหมู่พวกอาจารย์ว่าอ่าผมไปได้แล้วเด้ครับวันนี้ กลับบ่ฟังเฮาเขาก็หนีมาตัว
โอ้
ตลอดเวลาเกือบสามสิบปีภาวนามานำกันเนี่ย มีแต่หมู่เขี่ยวเข็นว่า ไปได้ยังไปได้ยัง
เออ
เขาบ่เคยว่าจักเถื่อ เมื่อนึงเขาบอกว่าเขาไปกระซิบว่าผมไปกราบว่าผมไปได้แล้วเลยครับ เพิ่นก็บ่เชื่อเฮากับกับบ่ฟังอะนะก็บ่เรื่องใหม่เฉยเฮาก็เลยว่าบ่เกิดประโยชน์อยู่หั่น
โอ
เฮาก็เลย้มานี่เอง นะ มันบ่อายไผดอก
เออ
อาจารย์
เออ
อ่า บ่ย้านผู้ใดเลยในจักรวาลน่ะ นะ
เออเพราะว่ามันสิ้นคิดแล้ว
นะ อ่า
เออ
อ่ามันก็เป็นทำนองนั้นแหละ
เออ
นะเมื่ออาจารย์เมื่อนึงอาจารย์เข้าไปถึง
อืม
อ่าพระพุทธเจ้า
อืม
แม่นบ่มันก็ซ้ำกันนั่นล่ะ กับไผก็ได้ บ่ว่าอนาคตอดีตปัจจุบันมันก็ซ้ำกันหมดนั่นล่ะ
อืม
แต่เพิ่นให้เคารพไปซื้อครูบาอาจารย์
อืม
หลวงตามหาบัวก็เป็นพระอรหันต์ก็ซ้ำกันแล้วก็หลวงปู่มั่น
อืม
บ่ได้เกินกันดอกแต่เพิ่นให้เคารพครูบาอาจารย์ซื้อให้เขาไปถึงหม่องเนี่ย
อืม
ฮะ เข้าใจยัง อ่ากับหลวงปู่ศรีก็จักไผเป็นไผล่ะ
อืม
อันสิเว้าอันสิเว้าหม่องถ้ามันถึงกันน่ะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ มันจะไปย่านกันจังไดอะเนี่ย
มูลค่าเท่ากัน
เท่ากันแต่ว่าเคารพครูบาอาจารย์นั่นเองไม่ว่าโยมก็ตามถ้าเข้าไปถึงตัวนี้โอ้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละนั่งอยู่ต่อหน้าพระองค์พระพุทธเจ้าสิพระองค์ก็ไม่ถาม
อืม
ใช่ไหม มันจะต่างกันตรงไหน อ่ะ นั่นเอง แต่คนไหนจะอ่ามีบุญวาสนาพร้อมไหม
เออ
บางคนอ่าอาจจะไม่เคยทานไว้ก็มีพระอริยเจ้าอย่างกินข้าวไม่อิ่มก็มีพระอรหันต์นั่นนะ
เออ
คนที่จะเพียบพร้อมด้วยทานศีลภาวนาครบสมบูรณ์เนี่ยมันก็น้อย
โอ้
อย่างพระศิวลีอย่างหลวงปู่ใหญ่อย่างเงี้ยหลวงปู่ศรีอย่างเงี้ยพระหลวงตามหาบัวท่านพร้อมทั้งสามอย่าง มันก็เลยหายากพระรุ่นแบบนี้
โอ้
นะบางคนเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่มีจะกินก็มี นะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคำว่าอ่าถึงหรอก
โอ้
เรื่องเรื่องลาภเนี่ยเรื่องบารมีเนี่ย
โอ้
มันคนเกิดมาจนคนเกิดมารวยมันเพราะว่าสิ่งที่อ่ามันมันเป็นของเก่านั่นเองใช่
โอ้
นะ